หาก่อน วิ่งไปนู่นแล้ว ไม่ทันแล้ว รถกำลังขึ้นเนิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้เอามานี่
ไปแล้วไปแล้ว ขึ้นได้ปะเอ้า รถตกลองสามบาทเห็นยังได้บาทนี่เอาเอา เอา
ต้องไป หนูจะต้องไปเอา ต้องแล้ว
เร็วเอา
เอา
ไปไป ตัวศิลารถไปใส่ ตัวศิลารถไปใส่
ให้เราไปหายา
ไป เอาบ่ทันแล้ว อ้าว
ไป
ไป ไป Let's go Let's go ไป Let's go
ไป
โอ้ตีลังกาไปแล้วบาทนี้
เอา
เอ้า คือทกน้ำ
เหยียบตกน้ำ
โอ้ย ตายแล้ว
เหยียบตกน้ำป้ารถทิ้ง
ตายแล้ว ตายแล้วเมียด่าเลยเนี่ยละ น้ำไปแล้วไปเบียนเดี๋ยวพาไปอาบน้ำออกกันเลยปะ เปียกแล้ว ถึงเมียด่าแล้วบาทนี้ ยิ้ม <laughs> เรียบร้อยแล้ว